กับอาชีพที่ทุกคนนึกไม่ถึงนะครับกับเรื่องของการเพาะแมลงพนักงานธนาคารครับลาออกจากงานประจำหันมาเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าขายสร้างรายได้ 3-5 หมื่นบาทต่อเดือนเลยทีเดียวครับ ปิดท้ายในวันนี้นะครับเป็นข่าวการสร้างอาชีพ ซึ่งว่าที่ร้อยตรีกฤษดามีพร้อมอายุ 33 ปีครับเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกเล่าให้ทีมงานฟังนะครับว่าเดิมตนเองเป็นพนักงานธนาคารก่อนจะลาออกมาประกอบอาชีพเกษตรกรที่ตนเองรักทำทุกอย่างเลยครับตั้งแต่เพาะพันธุ์ต้นไม้กล้วยด่างเลี้ยงด้วงมะพร้าวเลี้ยงปลาดุกอุยปลาช่อนปูนาในบ่อซีเมนต์จนมาพบว่ากระแสการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้ากำลังมาแรงเลยศึกษาจาก YouTube ครับหาแหล่งซื้อพันธุ์ตลอดจนศึกษาวิธีการเลี้ยงให้อาหารต่างๆยิ่งพบว่าน่าสนใจมากเพราะเป็นอาชีพที่ให้ผลตอบแทนสูงทุนค่อนข้างจะต่ำครับเลยเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าสายพันธุ์โมจีนเรียกว่าปาทังก้าโมไข่ที่ชาวอีสานเรียกเริ่มต้นซื้อไข่มาฟักก่อนเลย1 กิโลกรัมในราคาเท่าไหร่ฮะ
1,000 บาทครับคุณผู้ชมครับทำโรงเลี้ยงนะครับแบบปิดขนาด2 คูณ 1 เมตร ยกพื้นสูงมุงด้วยลี่สีน้ำเงินนะครับกับสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นป้องกันการป้องกันนะฮะโดยตั้งแต่เริ่มฟักไข่เนี่ยใช้เวลาเพียง 48-50 วันก็สามารถเก็บไข่ตั๊กแตนขายได้ในราคาขีดละ 1,000 บาทสำหรับใครที่สนใจในอาชีพนี้นะครับหรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมก็สามารถมาศึกษาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงกับตนได้เลยนะครับพร้อมที่จะให้คำแนะนำในทุกขั้นตอน สนใจสามารถติดต่อได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 064 789 1955 นะครับ